ณตรงฐานนี้นะครับ เราจะคุยกันเรื่องป่าต้นน้ำคำว่าป่าต้นน้ำคืออะไร ป่าต้นน้ำก็คือป่าที่ อยู่บนพื้นที่สูงแล้วก็ น้ำฝนตกลงมาป่าตัวนี้จะเป็นตัวดูดซับน้ำไว้ แล้วค่อยๆปล่อยลงมาสู่ลำห้วย มารวมกันสู่ลำห้วยแล้วก็ไหลลงมาสู่กลายเป็นแม่น้ำใหญ่นะครับ อย่างตรงนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือด้านหลังเขื่อนของแก่งกระจานถ้าดูแผนที่ตัวนี้นะครับน้องๆครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับที่เห็นขอบแดงๆนี่คือสันเขาคือยอดเขามันนะ เวลาฝนตกลงมานะครับฝนตกลงมาปั๊บน้ำมันก็จะมาไหลลงมาของแก่งกระจานนี้ก็จะมีห้วยแม่ประโคนนะครับฝนตกฝั่งนี้ก็จะไหลลงมานี่ฝนตกฝั่งนี้ก็จะไหลลงมานี่ นะครับเนี่ยจะมีแม่น้ำบางกลอยแม่น้ำเพชรบุรีไหลลงมาสู่อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานตรงนี้ เพราะฉะนั้นสีเขียวที่เราเห็น ก็คือพื้นที่ป่า ส่วนสีพวกนี้ก็คือเป็น เกษตรกรรมเป็นที่อยู่อาศัยเป็นอะไรพวกนั้น สำหรับ พื้นที่ของ ลุ่มน้ำแก่งกระจานนี้นะครับ มีทั้งหมดนะครับพื้นที่รับน้ำมันทั้งหมดเลยก็คือ 1,363,000 กว่าไร่นะฮะ มันจะมารวมกันมาแล้วก็ลงมาสู่อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานซึ่งเขาก็จะ บริหารจัดการน้ำให้คนจังหวัดเพชรบุรีใช้ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าป่าเนี่ย มันช่วยอะไรช่วยให้เรามีน้ำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวขอเชิญพี่เขาครับ
สวัสดีครับทีนี้เราก็มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับชนิดของป่านะครับ ป่าเนี่ยเราแบ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่2กลุ่มนะครับก็คือป่าผลัดใบ กับป่าไม่ผลัดใบเนาะ
ตั้งใจเรียนก่อนลูก
ป่าผลัดใบก็คือป่าที่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยต้นไม้นะครับเขาก็จะทิ้งใบนะครับเพื่อลดการคายน้ำเนาะ แล้วก็ให้สามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ได้จนถึงหน้าฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับพอฝนตกลงมาอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็อีกป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือป่าไม่ผลัดใบนะครับป่าไม่ผลัดใบก็คือป่าที่มีต้นไม้เนี่ยมีใบเขียวครึ้มตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็เราก็แบ่งชนิดย่อยลงไปได้อีกนะครับ หลังจากที่เราแบ่งชนิดใหญ่เป็น2ป่าแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็แบ่งย่อยไปได้เป็น8ชนิดนะครับก็ตามระดับความสูงของพื้นที่เนาะ หนึ่งสูงสุดก็คือป่าดิบเขานะครับ ป่าดิบเขาก็จะอยู่ทางภาคเหนือของเรานะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นป่าสนเขานะครับ ป่าสนเขาก็จะเป็นป่าที่ค่อนข้างโปร่งเนาะแล้วก็จะมีไม้เด่นก็มาสน2ใบสน3ใบใช่ไหมครับ ถัดลงมาอีกก็คือป่าเต็งรังนะครับป่าเต็งรังเนี่ย เป็นป่าผลัดใบละนะครับช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะทิ้งใบละก็จะเหลือแต่ลำต้นเนาะ ต่อไป ป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าเบญจพรรณเนี่ยคล้ายๆกับป่าบ้านเราที่เรามองเห็นก็จะมีไม้เด่นก็เป็นพวกไม้สักหรือว่ามีไผ่นะครับถ้าเห็นมีไผ่ก็ อยู่ในกลุ่มของป่าเบญจพรรณนะครับ ต่อไปก็คือป่าดิบแล้งนะครับ ป่าดิบแล้งเนี่ยเป็นป่าไม่ผลัดใบนะครับ ก็จะอยู่แถวทางภาคกลางภาคกลางของเราเนี่ยภาคอีสานภาคเหนือนะครับ ลงมาเป็นป่าดิบชื้นนะครับป่าดิบชื้นก็เป็นป่าไม่ผลัดใบนะครับจะมีความชื้นอยู่ตลอดทั้งปีนะครับเขียวครึ้มตลอดทั้งปีเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางภาคใต้นะครับ ทีนี้ก็ เป็นป่าพรุนะครับ ป่าพรุก็นี่ก็จะอยู่ทางใต้ละจะติดเกือบติดทะเลละนะครับ มีใครรู้จักป่าพรุไหมเคยได้ยินไหมฮะ ป่าพรุก็คือป่าที่มันจะมีน้ำเนี่ยท่วมขังในพื้นที่ตลอดปีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือป่าที่อยู่ต่ำที่สุดก็คือติดกับทะเลเรียกว่า ป่าชายเลนเนาะป่าชายเลนนะครับน้องๆน่าจะรู้จักดีเพราะที่นี่เรามีทะเลเนาะป่าชายเลนนะครับ ความสำคัญของป่าก็คืออย่างที่พี่หมือได้กล่าวไปแล้วนะครับก็คือความสำคัญทางตรงนะครับก็คือเราได้ใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้นะครับก็คือเอาไม้มาทำอาคารบ้านเรือนเนาะ อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นของป่าอย่างพวกเห็ดหรือว่าพวก พืชอาหารป่าต่างๆนะครับ ส่วนประโยชน์ทางอ้อมที่เราเห็นชัดเจนก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ การลดอุณหภูมิอย่างโลกร้อนเราได้ยินคำว่าโลกร้อนเนี่ยถ้าหากว่าเรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับบ้านเราโลกเราก็จะเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ดูดซับน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยไม่ให้มันไหลลงไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าจะดูดซับแล้วก็ค่อยๆปล่อยคายออกมานะครับแล้วก็ลงไปสู่แหล่งน้ำ นะครับ